ก็ลองหมายดีดูนะครับหมายสวยนะครับ ได้ไป2แต้มแล้วนะครับ เป็นหมายก้อนหน้านะครับ มีตัวน่าจะกัดนะครับหมายนี้ น้ำกำลังเอ่อเลยนะครับ เมื่อวานผมมาได้ไปนะครับหมายนี้ไม่ได้ถ่ายคลิป สู้แดดไม่ไหวครับเมื่อวานนี้ร้อนเหลือเกิน มีมาจุ๊บนะครับ ตัวน่าจะไม่โต ก็ มืดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองอีกไม้นะครับมืดแล้ว โอ้โดนไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์สวยเลยนะครับ เข้าไว้ไม่ได้ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดทำงานเลยนะครับ นี่โดนไซส์ใหญ่2ตัวเลยนะครับ ก็หยดยางเมียด่าหยดยาค่ายเมียด่านะครับ ถ้ามีตัวไม่รอดแน่นอนครับ งัดขึ้นมาเลยครับ สายสวยนะครับอ้วนตุ๊บเลย ร่องน้ำนะครับ หมายร่องน้ำ นี่ครับ เห็นเหยื่อชัดเจนนะครับ หยดยางค่ายเมียด่านะครับ สายอ้วนๆเลยนะครับปลาช่อน นะครับ หยดน้ำเมียด่านะครับ สาย PE นะครับ PE 3นะครับ ถัก8ม้วนละ180นะครับ คันแบ็คเดวิลนะครับ วัดตึงมือนะครับ ก็เป็นปลาช่อนไซส์สวยเลยนะครับ ก็หมายเป็นร่องน้ำนะครับ นี่ครับฝากผลงานด้วยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปครับ ขอบคุณมากครับ เป็นช่องนะครับเผื่อมีปลาช่อนใหญ่ โดนเลยครับ พูดไม่ทันขัดคำเลยนะว่าเผื่อมีปลาช่อนใหญ่มาดักกินลูกปลานะครับ อุ้ยสายสวยด้วยครับ สายสวยเลยครับ นี่นะครับ พูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวมีปลาช่อนใหญ่อาจจะมีปลาช่อนใหญ่มาดักกินลูกปลานะครับ นี่ครับท้ายสวยเลย ก็ครึ่งโลน่าจะได้นะครับ หรืออาจจะเกินหน่อยนึงนะครับ ก็ นี่ครับ ผลงานนะครับ หยดน้ำเมียด่านะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ่ายรูปครับ ลองดูนะหมายคันลองข้างนานะครับ ไม่รู้มีคนตีไหมนะครับ โดนครับ ตัวไม่โตนะครับ โดนแล้วนะครับ ตัวไม่โจนะครับ ก็ ผลงานจากหยดน้ำเมียด่านะครับ เป็นคันลองข้างนานะครับ ตามภาพเลยครับเข้าหนึ่งเล่มนะครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวตีกันต่อนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ ขอบคุณมากครับ